ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามกับเหล็กลาวพัฒนาครับผมครับสำหรับมือนี้เนาะครับเนาะมาตามชุดฟันธงกันครับพี่น้องอ่ะมาสังเกตกันเบื้องก่อนเด้อพี่น้องที่ลงให้เนาะครับเนาะครับชุดเลขสี่ตัวครับผมครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะต่อไปครับผมเขาฟังบ่าวแหลมเนาะครับเนาะไล่สดครับเต็มๆเลยพี่น้องครับสำหรับแนวทางครับที่บ่าวแหลมลงให้เนาะครับเนาะครับอ่ะมาเบิ่งกัน ครับวิ่นกันง่ายๆเลยพี่น้องครับเจ็ดครับผม เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับพี่น้องเขาสี่ตัวต้นนะครับเนาะสามตัวครับพี่น้องตัดง่ายๆเลยครับผม ศูนย์ห้าเจ็ดครับผมและก็ ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์นะครับเนาะครับอันนี้คือตัดมาง่ายเกินไปครับพี่น้องก็เลยเนาะครับเนาะครับหลุดไปครับผมเพราะว่าครับตัวเลขเนาะครับเนาะครับมีอยู่ในนี้ครับสามตัวนี่บ่ท่านพลาดเด้อพี่น้องก็ถือว่าเก่งเนาะครับเนาะแต่ว่าครับสามตัวอยู่นี่ก็คือมาเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเด่นก็คือศูนย์อยู่แล้วครับผมเอามาเบิ่งกันครับพี่น้องมือนี้ครับผมตัวใดจะเด่นเนาะครับเนาะอ่ะฝากพี่น้องเด้อครับผมท่านใดเข้ามากันแล้วถ้ามักถ้าชอบแนวทางของบ่าวแหลมพารวยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับหนึ่งนะครับเนาะกับเขาเต็มๆเลยพี่น้องครับหนึ่งถือว่าเขาเต็มๆกันเลยครับเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดครับผมครับแต่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดตัดกินตัดใส่นะครับเนาะครับพิจารณาว่าอันนี้ก็เด่นครับอันนี้ก็เด่นครับผมครับมีโอกาสที่จะตัดศูนย์หนึ่งนะครับเนาะอ่ะแต่แอดบ่จับให้พี่น้องก็คือจะบ่ตัด <laughs> เอามาเบิ่งกันครับผมครับสำหรับแนวทางกันครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตลบนิดนึงค่อยขีดไหมชุดที่บ่จำเป็นนะครับเนาะที่กัดที่กันออกไว้เอาออกไปเลยหาครับสำหรับครับผมลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับในรอบครับผมมือนี้ครับพี่น้องครับมือนี้เนาะครับเนาะมือนี้เป็นวันศุกร์ครับผมครับศุกร์ที่ห้ากันยายนสองห้าหกแปดครับผมครับเฮียนบ่าวแหลมนี่มาหลายเด้อพี่น้องครับกะเสียงมาก็สิเฮาอยู่กันมีคนยางไปยางมาเขามาในเฮียนครับผมครับหมาเขาเจ้ามาโผดเอามาปล่อยบ่าวแหลมก็เก็บมาเลี้ยงครับพี่น้องครับหาเงินได้กะครับกะไปนำอาหารหมาแหละพี่น้อง <laughs> ก็บ่ถึงกับว่าเหลือมาค่อยได้กินเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ก็เกือบสิคือหาลังมือครับผม ครับต้มตับให้หมาก็เหลือมันจะค่อยกิน <laughs> ธรรมดาละคนมักสิวางได้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับครับผมครับแนวทางลาวพัฒนาชุดฟันธงครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะท่านใดที่เข้ามากันแล้วครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเหมือนกับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำเด้อครับผม ครับ ชุดฟันธงสีแดงๆเลยหายไปเนาะพี่น้องเนาะย้อนว่านให้ไล่หลายโพด <laughs> มันเลยบังครับผม เบิ่งเต็มจอยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับสำหรับครับผม ชุดวินหรือว่าเนาะครับเนาะครับชุดสี่ตัวเลขสี่ตัวมื้อนี้บ่ควรพลาดเด้อพี่น้องครับมีโอกาสมาสูงเนาะครับเนาะถ้า ถ้า วิเคราะห์ ตามที่บ่าวแหลมวิเคราะห์ครับพี่น้องบ่ควรพลาดเลยแหละครับ ว่างันเองว่าเป็นตาพลาดเนาะพี่น้องเนาะครับ เป็นตาเขาเต็มๆเลยครับทั้งที่เลขเขาครับเขาเนี่ย หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสี่ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแหลมครับผมครับสำหรับเลขสี่ตัวครับ ช่วงไลฟ์สดเด้อพี่น้องอย่าลืมครับผม ครับหรือว่าอาจจะบ่ได้ไลฟ์สดครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามากันไว้เด้อครับผมครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็มีบ่าวแหลมก็มีกลุ่มเนาะครับเนาะครับกลุ่มเยอะแต่กลุ่มส่วนใหญ่จะมีหวยแทบทุกประเภท หวยหุ้นหวยฮานอยครับผมครับ ลงอยู่เบิดมือครับ มีบริการอยู่เบิดมือครับท่านใดที่บ่มักบ่ชอบเนาะครับเนาะครับมักความเป็นส่วนตัวครับก็มีค่าใช้จ่ายได้พี่น้องครับเข้ากลุ่มคือกันมีเฉพาะรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาลงให้ อ่ะครับสำหรับครับผมครับเลขสามตัว บ่ควรผ่านเลยพี่น้อง เลขสามตัวมือนี้เนาะครับเนาะครับ อ่ะบ่คือไผเนาะครับเนาะแล้วก็คือสิบ่มีไผคือครับพี่น้องครับเจ็ดหนึ่งสามครับผมครับเบิ่งเลขสองตัวกันพี่น้อง เอฟ ซี เลขสองตัวนะครับเนาะครับเลขสองตัว หนึ่งสามครับผมครับเลขสองตัวหนึ่งสามครับ มือนี้นะครับผม บ่เลือกเลขหนึ่งมือนี้ครับ เลือกฟันเลขสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อันนี้คือวิ่งรูดนะครับเนาะผมเฮ็ดจังซี่แต่บ่เข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กะผู้ที่บ่ได้เบิ่งคลิปก็สิบ่เข้าใจนะครับเนาะแต่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่นเบิ่งคลิป บ่าวแหลมอยู่แล้วก็จะรู้เรื่องว่าครับ เลขก็คือเข้าใจครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิเข้าใจเนาะครับเนาะครับที่บ่าวแหลมลงแบบนี้แบบนี้ อันนี้คือเลขสามตัวครับนี่คือเลขสามตัว อันนี้คือเลขสองตัว ครับ เฮ็ดไว้ให้พี่น้องเห็นได้ชัดเจนเนาะเนาะขีดเส้นใต้บ่าวแหลมรู้สึกว่ามัน จะบ่ชัดปานใดครับผมสำหรับเลขวิ่งครับผมสำหรับเลขวิ่ง เน้นๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ สามนี่จังได๋ก็มาครับผมครับ บ้าไว้ก็บ่อยู่เพิ่นว่าครับ เอาฝากกันเอาไว้ครับผมครับสำหรับเลขนะครับเนาะครับ บ่าวแหลมมีสูตรหนึ่งที่มาประจำครับพี่น้องแต่งวดว่าหันนี่หลุดเนาะครับเนาะครับ เลขสามคู่ครับผม สามคู่ มีพี่น้องแต่มีสามเจ็ดครับผมครับกับฝากวินกันไว้นะไม่ได้พี่น้องครับสามเจ็ดครับผมครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามคู่นี้แต่ว่าชนอยู่ในสูตรเลขสามตัวจะมีแค่สามเจ็ด ดังนั้นเนาะครับเนาะขออนุญาตครับผมอีกคู่หนึ่งครับผมครับ แหกกดจากนิดหนึ่งโอ้มันอยู่น้ำกันเลยพี่น้องครับหนึ่งสามเจ็ดมาตัวโตดก็ยังดีตัวได้สิมาก็สร้างคอยอยู่ในสามตัวนี้มีแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่เขียนเนาะครับเนาะครับเห็นบ่ขนาดเลขคิดว่าสิมาฟันเพิ่มเนาะครับเนาะก็ยังมีแล้วอยู่ในเลขตัวเดียวสุดยอดอีหลีมื้อนี้มาแน่นอนเลยแหละครับผมเลขสามตัวห้ามพลาดกันเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับครับผม เลข สี่ตัวพี่น้องสิเอาอยู่บ่ครับเลขสี่ตัวสิพากันเอาอยู่บ่ เลขสี่ตัวของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี กะ สิไปวิ่นเองบ่หรือจะให้วิ่นให้ครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมจะ ขออนุญาตจับให้เนาะครับเนาะครับ เอาไว้นี้ก็ได้ครับพี่น้องสามหางเน้นๆเลย เลขสี่ตัวครับผมก็จะมีนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัวเด่น ครับ ตัวกันตัวรองลงมาก็จะมีครับผม หนึ่งเจ็ด สามสาม สามเจ็ด สามสาม ครับ อย่าพลาดด้วยพี่น้องเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะครับท่านใดที่สามารถเนาะครับเนาะครับ หาซื้อได้ก็อย่าลืม ครับเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับบ่าวแหลมขออนุญาตเนาะครับเนาะตีกรอบไปเลยครับจะบ่ได้ ไปเกะกะ กับความรู้สึกพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับสี่ตัวโต๊ดครับพี่น้องครับอันนี้คือสี่ตัวโต๊ดเด้อครับผม ครับเอาแคปหน้าจอกันไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนาครับผมชุดฟันธงบ่าวแหลมพารวยครับผมครับงวดประจำวันศุกร์ที่ห้ากันยายนนะพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมงวดนี้เนาะครับเนาะครับ คันผู้ใดอยากโชคอยากมานอยากปังตามบ่าวแหลมเด้อพี่น้องครับผมเลขสามตัวสูตรนี้ถือว่าเก่งครับพี่น้องครับงวดงานจับแตกฮอตสี่ตัวสามตัวเนาะครับเนาะครับ ตอนที่ไลฟ์สดพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะ มีหลายท่านเห็นครับเพราะว่าเห็นพี่น้อง เอฟ ซี ส่งค่ากาแฟมาให้บ่าวแหลมอยู่ก็ขอบคุญขอบคุณครับผมครับขอบคุญขอบคุณเนาะครับเนาะครับออกสื่อเลยครับผมแต่ว่าการออกสื่อเพิ่นก็สิบ่อยากให้ออกปานใดบ่อยากให้ออก บอกได้เด้อพี่น้องบ่าวแหลมยินดีครับผมครับ ก็ถือว่าเป็นผู้มีน้ำใจเนาะครับเนาะครับกะงวดนี้ก็ให้เพิ่นแตกอีกสี่ตัวหรือว่าสามตัวสองตัวนะครับเนาะมักตัวใดเลือกตัวใดก็ขอให้เขาปังๆครับผมเอามื้อนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องเจ็ดหนึ่งสามครับผมหนึ่งสามเนาะพี่น้องเนาะครับเด่นสามสายวิ่งสายรูดครับผมเต็มๆเลยพี่น้องครับผมเลขสามเนาะครับเนาะเด่นอีหลีครับผมครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ครับสำหรับเลขสี่ตัวครับพี่น้องครับเด่นๆเด้อครับผมครับอย่าพลาดกันมื้อนี้เนาะครับเนาะครับเลขสี่ตัว ครับ อันสัตว์บ่พี่น้อง อันใส่ลงไปแสดงแห่งบ่สัตว์คือวันครับ เปลี่ยนสีใหม่เหมือนกันนะ สีใดน้อค่อยสัตว์เนาะ อ้าวสีนี้สัตว์กันอยู่พี่น้องตัดกันอยู่นิดนึง ครับ หาแคปหน้าจอกันไว้ครับผมครับสำหรับ ลาวพัฒนาชุดฟันธงมื้อนี้ครับพี่น้องครับ อย่าพลาดกันเด้อพี่น้องเลขสิบสามบ่าวแหลมครับผมครับสิเสียดายเด้ครับอ่ะโชคมันกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่ติดตามรับชมผลงานของบ่าวแหลมนะครับเนาะครับมื้อนี้ครับผมขอให้ปังๆกันทุกผู้ทุกคน ผิดพลาดประการใดบ่าวแหลมพารวยต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะครับให้อภัยบ่ล่ะ <laughs> ถึงเลขสามตัวคอยสิให้เด้อบ่าวแหลมครับผมมื้อนี้ครับ สิทธิ์นั้น พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทันทีเลยครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับอย่าลืมเด้อพี่น้องแอดไลน์เข้ามาครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง สี่ แปด ครับผมครับลืมได้ว่างั้นพี่น้องไอ้ที่ย้ำไม่มันเป็นหยังเด้ครับ เอา อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาเพราะว่าช่วงไลฟ์สดเนาะครับเนาะหาฝนตกบ่สามารถไลฟ์ได้ได้พี่น้องครับก็จะบ่ได้ลงให้เนาะครับเนาะอาจจะจบที่คลิปนี้ครับผมแต่ถ้าฝนบ่ตกบ่แหลมก็จะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม